สวัสดีครับผมแบกิลในวันนี้ผมได้มาอยู่รอดถึงคืนที่สาม นั่นแหละครับผมจาก part ที่แล้ว เราได้มาสร้างอะไรหลายอย่างเลยนะครับผม อย่างเช่นการเพาะพันธุ์ไก่ไก่หายไปหนึ่งตัวแป๊บหนึ่งนะครับ นั่นไงครับอยู่นี่นี่เอง ตามมาเลยเพื่อนฝูง เอาละครับผมจะให้เขามา ดันไป เขาอาจจะไม่มองผมบ้าง ผมอาจจะเป็นพวกไร้ตัวตน หรืออะไรสักอย่าง แต่นั่นแหละครับ เข้าไปสิ ไอ้ เข้าไป แต่ว่า ผมอาจจะต้อนไก่ได้ไม่เก่งนักอ้าวเข้ามาได้แล้วนี่ ครับผม เรามาเริ่มแคทเกมกันเลยดีกว่าครับผมเอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ผมเยียบสู่เกม Minecraft นะตอนนี้นี่เรามาถึง part ที่สองนะครับผม part นี้ ไม่ว่าจะเป็นตายยังไงผมจะเข้าไปในเอ่อนู่นให้ได้นะ dungeon นั่นให้ได้แต่ ยังขาดอะไรอีกหลายอย่างเลยอย่างเช่นชุดเกราะใช่ชุดเกราะผมไม่มีเหล็กไม่พอทำไมทำไมครับผม ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมจะไปขุดใช่ฉันจะไปขุด ฉันจะไปขุดมันแต่ไม่ใช่มันฝรั่งนะหมายถึงเป็นคำสรรพนามแทนคนอื่นอะ ผมก็ดูใช่ ผมจะเก็บไว้ ผมจะลองไปดูรอบๆว่ามันมีที่เดิมหรือเปล่า นั่นครับมันคือจุดเกิดของเราต้องดู เอ็น เอ นะครับผมตรงนี้มีลาพิช เอ่อ ตรงนี้ไม่มีเหล็กเลยครับผมอ้าวมีแล้ว อยู่ประมาณ ผมไม่ได้เอาที่โคตรมาอีเรียกว่าอะไรอะพวกที่ตักดินอะเออเรียกไม่ถูกไม่เป็นไรครับผมใช้มือขุดได้ ปะปะอ่ะครับถึง ฐานเอาไว้ด้วยครับผม เราจะได้ไม่ต้องใช้ชาโคเผาๆแล้วครับผม part นี้เป็นตายยังไงเราต้องอยู่ข้างเข้าไปข้างในแล้วก็อะไรอะ ไปเกาะหิมะด้วยว่ามันเกาะหิมะมันมีอะไรบ้างอาจจะมี พวกแร่อะไรเพิ่มเติมเสริมเอ้ยตกปะวะไม่ตกเนาะ ไม่มีครับผมมันไม่มีละ เดี๋ยวไปที่อื่นนะ ที่อื่นตรงนู้นมีไหมไม่มี ผมจะทำทางต่อไป เรื่อยๆ ผมจะใช้เอ่อ เห็นใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าครับผม แล้วก็เรียนรู้การกระโดดด้วยว่ามันเป็นยังไง น่าครับเจอทองแล้วครับผม โอ้ฟักโอ้เกือบเกือบเกือบโอ้ถ้าตกไปในของตกเนี่ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วกลับกลับกลับครับผมไม่กินกลับ เอาออกแป๊บโอ้โหดีนะดีนะเมื่อกี้โอ้เล่นสกายวอลบ่อย เกี่ยวอะไร <laughs> เล่นสกายวอลบ่อยเกี่ยวอะไรเนี่ยเกี่ยวครับผมตอนเวลาเราตกเนี่ยเราต้องใช้นี่ครับ ใช้บล็อกในการเอ่อสร้างสมดุล เพื่อไม่ให้เราตก พอแล้วครับผมสี่สี่บล็อกมันทำอะไรได้ทำรองเท้าได้ครับผม ผมจะไปแค่นี้แหละทำทำรองเท้าแค่เนี้ยแล้วก็เราก็จะเริ่มไปเลย เราไม่จำเป็นต้องให้เต็มชุดครับผม ข้างในมันต้องมีอะไรที่ยิ่งใหญ่แน่ โอ้เที่ยงแล้วหมายถึงพระอาทิตย์มันดูเหมือนเที่ยงแล้วนะเพราะมันอยู่ตรงกลางหัว โอเคเผา นั่งกินนอนกินไปวันๆ ผมได้ทรัพยากรเนื้อไก่เฮ้ยไม่ใช่ไก่ไข่ไก่มานะครับผมเดี๋ยวผมจะให้มัน แจ๊ะกันนะครับผมมา เพื่อนวันนี้เป็นวันดีนะ มาแจ๊ะกันเถอะนี่ โอเคพอจูบกันจูบกันออกลูกออกหลานขอบคุณมาก ขอบคุณมากเลยไมเล่ โอเคเฮ้ย ในหีบเรามีบล็อกอยู่ lapis เก็บไว้ pickaxe ไม่เอาไม่จำเป็น อันนี้เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ torch เราไม่เก็บ ผมขอท่านิดนึงอันนี้ก็เก็บไว้ข้างใน แล้วเอาไม้ stick มานี่ข้างในมันมืดครับ ป่ะ อุ้ยลืมเอาเหล็กเอาเหล็กเอาแล้ว มีคนถามผมมาใน part ที่แล้วว่าพี่ทำไมพี่ไม่สร้างบ้านอ่ะพี่ไม่ไม่สร้างบ้านนะครับผม ผมไม่สร้างครับ ฮึเออเดี๋ยวสร้างแล้วกันนะเออเดี๋ยวน้อยใจแย่เลย พร้อมแล้วครับ ปักไฟไว้ก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตายของตกนะครับผม เท่าที่ดูแล้ว เรารีบไปทำลายครับผม เร็ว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 เรียบร้อย หมดแล้วใช่ปะ โอ้ชิตมีเพชรอยู่ด้วย เยี่ยมเลย ทองเราไปไหมเอาไปครับผมเอาไปหมดเลยโอ้ท่านผู้ชมมองไม่เห็นใช่ไหมมาเดี๋ยวปักไฟให้ โอ้ สุดยอด สุดยอดเลยไหมเล่ เอาให้หมดเลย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 เอาให้หมดเลยเอาให้หมดเลยไปไปกัน ต่อไปเป็นเอ่อนี่ โอ้พระเจ้าทำไมไม่มีเสียงเลยผม ผมปรับเสียงให้สุดเลยดีกว่านี่แหละ เยี่ยมเลย เสียงซอมบี้นะครับผม ผมจะไม่เป็นแบกิวอีกต่อไปแล้ว ก็เป็นดีกว่านะเออเป็นแบกิวนี่สนุกดีนะครับผมได้ผจญภัยหลายเรื่องเลย อย่างเช่นกินเนื้อไก่ดิบนะครับผมแต่นี่กินเนื้อไก่สุกนะ เย้ขอบคุณมากปิดคดี แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ไฟกู เอามาคืนมา ที่นี่กะเอาเลยเนาะ ข้อดีของ หนึ่งจุดสิบ ก็แบบนี้ครับผมมัน auto jump ครับผมเสียงเบาเสียงดังไปปะ ปรับให้เหลือประมาณหกสิบแล้วกันนะ ผมจะไปตอนนี้เลยแล้วกันนะโอ้มันไกลอยู่นะเนี่ย โอ้ย เสี่ยวเนื้อไก่อ่ะ เอ่อ ประมาณนี้แหละ กดชิปนะครับกดชิปค้างครับผม ระวังนะครับผม เสียว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไปเอาเออบล็อกเพิ่มก่อน เอ่อ เดี๋ยว บล็อกเพิ่มไม่มีบล็อกเพิ่มอ่ะ เราจะเอาเพชร มาคราฟเป็น เปลืองเปล่าวะ น่าจะไม่เปลืองนะเราใช้เกาะเหล็กอยู่ เดี๋ยวเราจะเอามาคราฟเป็นเอ่อดาบนะครับผม อุ้ยผิด คราฟเป็นดาบ เพชร โอเคได้แล้วเอาดาบนี้ทิ้งไป แล้วก็ พวก ผมจะเอา เอาบล็อกเนี่ยเป็นไม้มาทำเป็น ไม้โอ๊กแปรรูปนะครับผมแล้วก็มาต่อไปเรื่อยๆ ขออนุญาตกินน้ำแป๊บหนึ่งนะครับผมพอดีเสียงแหบจาก part ที่แล้วและเสลดติดคอ สดชื่น มา เราจะไปพรุ่งนี้เช้าครับผม part หนึ่งนี่เราจะมาเล่นสักสองคืนเนาะ เออเหมือนกับ part ที่แล้วเราก็เล่นสองคืน พอแล้วครับ โอเค นอนได้เลย อ้อไม่ต้องสงสัยนะครับผมตอนผมเล่นผมโดน skeleton ยิงสองตัวครับผม ป่ะ อ่า เอาสัก ถึงหกสี่อันป่ะไม่ถึงเนาะเอาสามสิบสองอันนี่แหละ ของเกณฑ์ อันหนึ่ง ป่ะ ไปกันผมมันว่ามันเสียวตกมากโคตรเสียวอะโอเค ผมว่าจุดกึ่งกะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยกูเสียว เสียว ไม่ว่าทำอะไรที่ไม่ใช่วางบล็อกผมเสียวหมดอะ เสียวหรือเสียว ไม่รู้อะ ผมว่าจุดกึ่งกลางของอะไรอะ ของไบโอมหิมะน่าจะ อยู่บนยอดนู้นเลย เนาะ ใกล้ถึงแล้วแต่ยังวางบล็อกไม่ได้ โอเค วางได้แล้ว ถึงแล้ว ผมจะไปหาจุดกึ่งกลางนะครับผมว่ามันอยู่ตรงไหน ผมขอเรียกว่าจุดกึ่งกลางแล้วกันผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรกัน ใช่ใช่มานี่เลย ทำไมมันต่อหลายชั้นจังวะโอ้ยเขาทำสวยเนี่ยโอ้ดูบ้านเราสิ นี่เราปรับเป็นสิบห้าเนี่ยเห็นหมอกจางๆนิดนึง ขึ้นไปครับผม นั่นไงผมเห็นหน้าหน้าหน้าเจอแล้ว เขาอ่านว่า Dungeon of Snowy Skyland Lair of Santa Difficult Normal ระดับปานกลางนะครับผม Santa อยู่ข้างในครับ Santa Santa เขามีของขวัญให้เราเปล่าอะ ขอกินก่อนแป๊บหนึ่ง ข้างในมีน้ำอะ ลงไป ผมขอเตรียมบล็อกก่อนเผื่ออาจจะมีพวกซอมบี้ skeleton อะไรด้วยอันซานต้าจริงปะ โอ้เนี่ยซานต้าโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสเก skeleton โอ้ยห่าปลอมตัวเป็นซานต้าเวนเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ มีก่อน ตัดไม้นิดนึงก่อน ไม่ไหวเลยมานี่มานี่มานี่ มานี่ มานี่ รอกูแป๊บหนึ่ง อืมมันแบบนี้มันแค้นแค้นฝั่งดุน โอ้ตอนขึ้นมันก็ขึ้นยากอีกอีอีชิบหาย อีอีหอกหัก เอ่อ อีกคนสร้างก็ทำทางได้ทุเรศมาก งงมันอะไรวะ ขึ้นขึ้นลงลงวนวนเนี่ยเออน่าเบื่อ ซานต้าอยู่ข้างในปะ เราควรจะทำทางบันไดต่อขึ้นไปนะครับผม สักสองอันพอ เราต้องคุมมันนี้นิดนึงไว้อะ ต่อปุ๊บ โอ้ auto jump แล้วก็ ปุ๊บตรงนี้อีก โอ้ยเดี๋ยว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  แป๊บหนึ่งครับ ผมขอไปก่อน จากที่ดูแล้วว่าซานต้ามันน่าจะอะไรอะ เป็น skeleton แล้วก็ตอนเราไปมันน่าจะอยู่ตรงต้นคริสต์มาส ดังนั้น เราต้องใช้บล็อกในการอะไรอะ ปิดมันก่อนแล้วก็เก็บของ แล้วค่อยๆสู้มันทีหลังมันเป็นเกาะ enchant แบบ แบบมันอะไรอะมันกระเด็นกลับเปล่ามัน อะไรอะมันสะท้อนเปล่า ถ้ามันสะท้อนผมก็อาจจะตายเลยนะครับผม เท่าที่เห็นว่าผมโดนมันเล่นงานครั้งเดียวผมก็ตายแล้ว ไม่สิสองครั้งเด็ ผมจะขุดเอาหิมะไปปาใส่มันได้ปะเนี่ย เดี๋ยวค่อยขุดเนาะ เชิดไปเลยไปเลยไปเลย กูนี่ปิดเลย เก็บของก่อนครับผม ใส่ใส่ ไข่เรามีอยู่ โอ้ยไม่โดน เอ็มมาเล่าฉัน เราจะปีนขึ้นไปข้างบนนะครับผม พร้อมไป เฮ้ย รอดแล้ว โอ้ย โอ้ ต้องฟันที่หัวมันเท่านั้นครับผม ฟันตรงเกาะมันไม่ได้ครับผมเดี๋ยว มันตีเอา แล้วเมื่อไหร่มันจะตายเนี่ย ผมจะตายอยู่แล้ว โอเคครับผมไว้ part หน้าเรามาเออสู้กับคุณลุงซานต้าคนนี้นะครับผม ตอนนี้ผมขอหาทางรอดในป่าดงดิบนี้ก่อนไม่ใช่ป่าดิเป็นห้องอะไรสักอย่างหนึ่งครับผม โอเคไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับเจอกันครับผม <laughs> ไม่ใช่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 ผิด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 โอ้บ๊ายบาย